อืมเออดูตรงนี้ดูตรงนี้ก่อน เหยียบเหยียบต้นไม้ก่อนนะตอนแล้วครับตอนแล้วครับนะครับ เราดูคลิปตกปลานะครับ วันนี้ เราดูว่าจะเป็นปลาอะไรเอ่ย ดึงดึงคลึงแล้วครับคลึงครับเห็นไหมฮะ กำลังคลึงอยู่ บรรยากาศนะครับ หมายคือปลาตอง เมื่อกี้มันคลึงอยู่ กำลังคลึงเหยื่ออยู่ แสดงว่าติดปลาอยู่บ่
ไม่แน่ใจ
เออเดี๋ยวจะมันหลุดออกจากไม้ก่อนน้ำเท้าหลุดออกจากไม้ก่อน เมื่อกี้สะดุดไม้ครับเมื่อกี้สะดุดไม้ ปลาไม่รู้ปลาจะหลุดหรือเปล่า